ที่สามเจ็ดหมื่นนะครับ
ไม่ได้แอคนะครับ
แต่พอตัวอยู่มาแอคแค่นั้นแหละ
ผมมาถามหาสปอนเซอร์ตัวนี้ครับ
ตัวตัวนะ
พอรถ
อืม แข่งแรก
เฮ้ยจับเด็กมาดิเด็กเนี้ยพลายจริงๆเออใครที่สาม
รายการแข่ง เอ็น จี โอ
ใช่
Underground งานนี้ถือว่าพี่ทำแข่งเอง สเต็ปหกหกชักห้า
ที่ห้าหกร้อยเมตร
สามสิบสองคัน
หกร้อยเมตรสิบหกสี่สิบหกสี่หนึ่งหนูนะจะบนเซอร์ให้
ของกึ่งข้าวฟ่างกล่องซิ่ง
ฝาเฝือกล่องเกิงคอย เอ พี ไอ ด้วยนะต่องนะครับจะบอนเซอร์เข้าเบ้ารองานนดินขึ้นนะเจอกัน
นะดินนะ
เอียงวะ
โอ้ยวันนี้ดึกเลยลูกพี่
อืม
ทำอะไรเนี่ย
น้ำตังนี่ครับ
โอ้โห ได้มาไหนได้มาไหน
ไม่บอกไม่บอก
เดี๋ยวตำรวจลงวันนี้ ได้มาจากไหน โอ้โหนับโชว์ด้วย
ก็ห้านี่ครับ ที่สามเจ็ดหมื่นนะครับ
แข่งกี่คันโหหกจากห้า
สาม สามสองคัน
ฮะ สามสิบสองคัน
อืมเด็กไม่มีเหรอวะก็ได้จ่ายเด็กวะ เด็กเอ็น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 อะไรเอ็นแขนนี้เอ็นแขนเนี้ยไปลงดีกว่า
เราลดลงดีกว่า
จัดไปไป
เดี๋ยวนะ
ไอ้ยา
นี่
ดูดิแล้วใคร
โอ้โห ไม่ได้แอคนะครับ
ก็พอตัวอยู่ไอ้สาวมายังอีกยังอีกยังอีกยังยังอีกไม่มี
ไม่มีใครมาเอารถลงเลย
ยังอีก ยัง
โอ้ตรงนี้ก็มืดอยู่
นัด นัดเหี้ย ยังอีกมารถลงช่วยดิโอ้โห
มาแล้วมาแล้วมา
ไอ้จิ๊บหายเลยไอ้เหี้ยแล้วข้อที่สามไอ้จิ๊บหายเลย
ตรงนี้มันมืดนะ
เออมือก็มืด
โอ้โห
เปิดไฟ
โอ้ไฟมันเปิดจนไม่รู้เหลือหลอดไหนให้เปิดแล้วลูกพี่ มันเปิดทุกหลอดแล้ว
ถือถือด้วย
ไม่ครับ นี่ครับตัง
ตรงนี้มันไม่เห็น
ตังเจ็ดหมื่นครับ เอาเอานี้ก่อน
แค่แค่เงาเดี๋ยวเราไปชน <laughs> ในกล้องไม่รู้เห็นป่ะนะบางโคลนหลังเนี่ยคือห้อยใส่บางโคลนได้ไหมแต่เขาไม่ได้บอกห้ามเจาะ
ใส่บางคนบางคนบางคนใส่อยู่
เขา เขาเขา
เอาเลย
ไอ้เหี้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ไม่ไม่
เขาเจาะเขาเจาะกันมาเราก็เจาะกันกันตามครับ
ผมมืด
อะไร
มืดจัด โห
ถอยเข้านะคันนี้เพราะว่ามันเป็นเดินหน้าอย่างเดียว ถ้าไม่ถอยเข้าไม่ได้มันเป็นเดินหน้าอย่างเดียว หันหน้าออกหรือหันหน้าเข้าครับ
อืมนั่นแหละ
ถูกแล้ว
ทั้งคู่แหละถูกแล้ว มาแอคแค่นั้นแหละ
ให้เห็นชัดๆ
ไปนะครับ
ขอสปอนเซอร์เลยครับ
เอาเถอะ
ตามหาสปอนเซอร์
ขอจะ ผมมาถามหาสปอนเซอร์ตัวนี้ครับผมติดตั้งแต่ทีแรกเลยครับ
ไอ้ ไอ้เหี้ย ใครวะ
ผมติดตั้งแต่ทีแรกเลยครับ
แปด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 ใครวะรู้ตัวนะรู้ตัวนะแปดแปดรู้ตัวนะ
มีรูปนะ
ว่าจะแกะออกแล้ว
รู้ตัวนะ
พอรถเข้าปุ๊บจะแกะออกเลย
ไม่เยอะหรอก
ไม่ไม่โอนค่าสปอนเซอร์มาให้
เมื่อกี้มือเปิดก่อนเปิดก็ให้ดูธรรมดาอันนี้รายการรายการแข่งแรก
เฮ้ย เฮ้ยจับเด็กมาดิมาดิ
มาเลย
พันพันเดียวมันพอเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้ว
นี่ต่อแถวกันอยู่นะเนี่ย
มึงไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วมึงอะ
แถวกันอย่างดี
มึงไม่ใช่แล้วอีภาระ มึงดิมึงมึงมึงช่วย มึงอยู่ตัวดิภาระ ไอ้เหี้ยเด็กเนี้ยภาระจริงๆอย่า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 เอานะภาระ
แค่นี้ชนะมาที่สามสเต็ป
ไม่ไม่ชนะหรอกก็แค่เขาที่สามแค่ สามสามสองคัน
สามสองคัน
ใช่
ก็
มันตก
มันเหมือน เหมือนเคยเล่นเกมอ่ะมันจะมีสู้กันแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ มันแบบ
เหมือนบอลน่ะ
แพ้ตกถ้าถ้าตกหมดเลย
อ่า
เอออันนี้เข้ารอบเข้ารอบเท่าไหร่วะ
เข้ารอบสิบหกท
สิบสิบ สิบหกคัน
ี มแปดทีม
เออสิบหก สิบหกคันก่อน
อ่า
แล้วก็เข้าแปดแล้วก็มาชิง
สุดท้ายก็คือสี่
ใช่แต่เข้าที่สาม
ก็เข้าที่สาม
เฮ้ยตอนเออเข้าที่สามแหละ
อ่าคือรายการแข่ง เอ็น จี โอ Underground
ใช่ ใช่อันนี้เอา
อืม
สองหมื่นแปดนะครับ
ฮะ
สองหมื่นแปดนะ
ได้กลับมาเท่าไหร่
เจ็ดหมื่น
ไม่ได้แอค
นะ
ปกตินี่คือพี่จะช่วยทีมแข่งงานนี้ถือว่าพี่ทำแข่งเอง
ใช่อันนี้
รถเส
ไล่คันนี้ สองอาทิตย์ไม่หลับไม่นอน
สองอาทิตย์ โอ้ถ้าใครตามหน้าเฟซพี่จะเห็นอยู่ว่า
ใช่เพราะว่าไม่นอนจริงๆอ่ะแข่ง
ทัวร์นาเมนต์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไปไปซ้อมไปซ้อมไปซ้อมซ้อมกลางคืนอย่างเดียวเพราะว่ามันหกร้อยเมตรอ่ะ
หกร้อยเมตรมันก็ต้องก็พูดตามตรงก็คือต้องถนนหลักแหละ
มันมันถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้นะถนนหลักแต่ว่าเราไม่เสี่ยงไงแต่มีหาแบบถนนต่างหาก
หาที่มันโล่งจริงๆแล้วก็ไม่รบกวนคนอื่นจริงๆ
ใช่ก็ครั้งแรกน่ะว่าจะให้นอนน้อยขี่อันเนี้ย
เพราะว่าเกรดเขาขึ้นไปแล้ว
มันขี่ได้ครั้งแรกเขาเขาบอกว่าขี่ได้เขาบอกว่ามันมันจริงๆอ่ะเขาปัดไอ้นนท์ขี่ไม่ได้
อ๋อพอวันจริงคือขี่ไม่ได้
นั่นแหละ ใช่
อันนี้คือหานักแข่งมาภายในกี่วันสองวะ
ก็ บันครึ่ง
วัน
เออบันครึ่งเลย
คือหามาก็ซ้อมเลย
นั่นแหละ เออก็พอขี่ได้ไงก็อย่างนี้แหละไม่ได้แอกไม่ได้แอก
สเต็ปหกหกชักห้า
ซึ่งห้าหกร้อยเมตร
สามสิบสองคัน
หกร้อยเมตรสามสองคันอืม
หกร้อยเมตร สองวาล์วด้วย
เข้าทางเราดิสองวาล์วเข้าทางเรา นะไม่เยอะหรอก
คือคือสภาพนี้คือกระเบาที่สุดที่เบาได้
ถามว่าโบได้ไหมร้อยสี่สิบโลนะ
ร้อยสี่สิบโล
ร้อยสิบโล
รวมคนขับ
รวมรวมหมดทุกอย่างเลย
โอ้ก็คือแล้วเป็นตลอด้วยไม่ใส่อย่างเดียวคือต้องไม่ใส่กระจกอย่างเดียวแค่นั้น
ใช่ทุกอย่างครบหมด
หืม
ก็มี ล่าสุดมีหนู
แล้วหนู
ลำลูกกามีสปอนเซอร์ให้ท่อ
เนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ย
สองใบ ตัวเนี้ย เร็วสุดแล้ว ตอน
เร็วไม่เร็วก็ได้ที่สามอ่ะ
ตอนซ้อมตอนซ้อมนะหกร้อยเมตรสิบโมงสี่สิบโมงสี่หนึ่ง
โอเคหนึ่ง
ใช่
พอเปลี่ยนท่อ
ไม่ไม่ไม่ท่อท่อตัวนี้เร็วสุดเลย
ก็ท่อนี้เลย เร็วสุดเลย
ใช่ตัวนี้เร็วสุดเลย นั่นแหละ
อันนี้คือพวงมาลัยนี่ตกลงรถมันขับแบบแฮนด์หรือขับแบบพวงมาลัย
เอ้าก็พวงมาลัยไงถ้าจะเลี้ยวก็พวงมาลัยไง
อันนี้คือไหว้ตอนเช้าก่อนไปแข่ง
ใช่
เดี๋ยวมีรูปให้ดู
มีทุกอย่างอ่ะ
โอ้ยคันเดียวนี่หัวหมูหัวหมูไก่ต้มมาหมด
แข่งเสร็จก็มีเหมือนเดิมแหละหัวหมูอ่ะไก่เกยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ก็คือไหว้ขอแล้วก็ต้องไหว้ส่ง
ใช่ครับ
เต็มที่
ก็มีอันนี้
ผมได้ข่าวว่าตัวนี้ก็เพิ่งซื้อ
อันนี้คือ
เพิ่งซื้อเหมือนกัน
ยืมน่าจะซื้อแล้วมั้งซื้อแล้วพอเราไม่ได้
ถอดไม่ได้
ร้อยสี่สิบโลมีตัวเต็งไงนะ
มีมีใครบ้างที่ขับ
ตอนแข่งมาไม่ใช่ปะโอ้ตัวหลักเลยไม่จะเอ่ยวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อเราไอ้นี่เขาก็คือ
ใช่
ก็
ก็ติดหนึ่งในสี่อ่ะ
ก็หัวหัว ก็คือหัวหัวทั้ง
เออติดหนึ่งในสี่อ่ะไอ้
คือ top สามเลย step เครื่องก็อย่างที่บอกคือหกหกจากห้า
หกหกห้าสองวาล์ว
สองวาล์ว
ใช่ก็บอกแล้วมีสปอนเซอร์ใบเดียวอ่ะก็หนูนะสปอนเซอร์ให้
ที่เหลือก็คือของดีไฮไทราสามเก้าลงกลึงข้าวฟ่างกล่องซิ่ง
ใช่ฝาเฟือกล่องเกิงคอย เอ พี ไอ ด้วยนะ
อ๋อ
เนี่ยคอย เอ พี ไอ เนี่ยตัวเนี้ย
ไม่เห็นต้องใช้ เอ็ม เอส ดี เลยเหรอ
โอ้ยใช้ทำไมอ่ะ เนี่ยคอย เอ พี ไอ แล้วก็กล่อง
กล่อง ไหนกล่องเขาดูกล่องหน่อยคราวนี้ก่อนเอาไปแข่งนี่ก็ถ่ายถ่ายรูปเล่น
ใช่อันนี้
แบต
แบตลิเธียม
ลิเธียม ธรรมดา
นี่ จุดเด่นเลย
บูสเตอร์
เนี่ย บูสเตอร์
ไม่ได้แอคอันนี้ของอะไร
เอ พี ไอ เนี่ยเป็นไง
ไม่รู้กล่องใครแต่มีติดติ๊กเกอร์นะ
รู้แหละ
ข้าวฟ่างกล่องไฟนะนี่ข้าวฟ่างกล่องไฟ
ดูดิ ไม่ตามจริงอ่ะมันไม่เหลือเนี่ย
เออมี regulate มี
ร้อยสี่สิบโลอ่ะ พอได้อยู่แต่พอเออพอได้อยู่
พอได้อยู่ อันนี้คือก็ไม่ได้หมกนะมีรีลงรีเลย์มีหมด
มีหมด
กันกันปั๊มพังกันไม่ใช่การปั๊มพังกันป่องกล่องพัง
ใช่ใส่รีเลย์
จริงๆ เอาไว้กันกล่องกล่องพังกล่องพังนะ
ใช่อันนี้ก็เอ้ากุญแจไหนวะ
เดี๋ยวนี่กุญแจนี่กุญแจนี่ กุญแจอยู่ข้างหลัง
เอ้าไม่เสียบนี่หว่า
แบตเลย อ๋อเดี๋ยวถือถือถ้วยถือถ้วยอ่าเดี๋ยวถือให้
ไอ้เหี้ยกิ๊กแม่งไม่อยู่เลยไอ้เหี้ย
เออท้ายภาระไงเอาถือ มายืนมันไอ้นี่หน่อยยืนให้ลูกพี่หน่อย มันยืน มันมายืนมันยืนจริงนี่นี่
อันนี้ ไม เอ็ม
ไมเอ็ม
ใช่อันนี้
อันนี้คือแปลงแปลงใส่เอง
ใช่อันนี้ปกติ
ตอนแรกตอนนี้เป็นอะไร
ปกติไอ้นี่โบน
วัดโวลต์ถอดออกหรือมันปิว
อ่า ตลอดตู้ขี่มันขี่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะล้มตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ มันแทงหน้าเอิกใช่ไหม
เอียงวะ เนี่ยมันจะกดหน้าอกมันอะ
อ๋อ อ่า
มันจะเจ็บตรงนี้ไง
ก็เลยถอดออก
ใช่
มันแทงหน้าอก <laughs> โอ้ยทรงทรงมาว่ะ
ไม่ได้ได้แค่ทรง
อ๋อ
อืม นั่นแหละไม่ตามตามจริงนะคันนี้ชุดสีครบ
หืม ทุกสีครบ
เบิก เออเบิกเบิกใหม่หมดแล้วครั้งแรกน่ะมันจะเบิกใหม่หมดเลยล้อเลยโชคเชิกอ่ะเขียวดุมเดิมอ่ะจะมีสีเขียวเนี่ยกระบอกโชคหน้าสีเขียว ดุมสีเขียวอาร์มสีเขียว
แล้ว
ชุดสี
แล้วทำไมมันมันถึง ชุดสีก็สีเขียวเลยเหรอ
มัน ไม่ไม่ชุดสีเป็นสีน้ำเงินแหละแต่ว่าลายสติ๊กเกอร์เป็นสีเขียวไอไอพวกนี้สติ๊กเกอร์จะเป็นสีเขียว
สีน้ำเงิน น้ำเงินเขียวแหละ
Okay.
อาร์มอาร์มสีเขียวล้อหลังสีเขียวแต่ล้อล้อน้ำเงิน
อ๋อดุมเขียว
ใช่
ล้อน้ำเงิน
ทำมันหมดแล้วแต่ว่า
น้ำหนักมันเกินอ่ะ
ไม่ไม่เกินมันไม่ทันจริงๆรองานนะดิน
อ๋อมีงานอาทิตย์
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์นะ
นั่นแหละเอาเอามาดิ
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้อาทิตย์นะเหรอ
เอออาทิตย์หน้า เนี่ย
เบิกมาแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ล้อที่ขึ้นขึ้นมาไง
ก็เบิกมาแล้ว
อ๋อ
ล้อหลังที่ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
เอาไม่จริงนะเอาไปหมดแล้วอาทิตย์หน้าเจอกัน
อาทิตย์นะ
เอออาทิตย์หน้าเจอกัน
อาทิตย์นะนะ
ล้อน่ะล้อน่ะ
หัวจะปวด
ล้อล้อล้ออยู่ไหนล้อไอ้เหี้ยล้อล้อจริงๆเลยไอ้เหี้ย ล้ออยู่ไหนเนี่ย
หืม มีบิลลิ่งมีลงกลึงนะ
เนี่ย เนี่ยล้อจริงๆอ่ะว่าจะจัดสภาพแล้วไง
อ๋อ
เนี่ยล้ออย่างเงี้ย ว่าจะขึ้นแล้วอาทิตย์หน้าเจอกัน
อาทิตย์นะ
อืมอาทิตย์หน้าเจอกัน งานนาดิน
เงินอาทิตย์
เท่าไหร่วะสิบเอ็ดอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองมันเป็นเสาร์อาทิตย์มันสิบเอ็ดสิบสอง
วันอาทิตย์ดิ
วันอาทิตย์ก็สิบสอง
ใช่เหรอ
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจัดชุดสีใหม่ใหม่เลย เนี่ยเป็นสีเขียวเงี้ย มันสีเขียวอะไรวะ
เขียวเขียวเลมอนเนี่ยอันนี้คืออันนี้คืออะไรอ่ะมันมีจุดๆเมื่อกี้
จำได้ครับ ไหน
เนี่ย
อ๋ออันนี้เขียวไม่ดี
เชื่อใหม่
อืม
อยู่กับท้ายภาระมากเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
ล้อล้อล้อได้ตองนะครับ
ช่างบอลลังสิต
สปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้าเปล่า
เอสตองนะ
เอออันนี้รังสิตก็ใช่มานะ อันนี้รังสิตให้มานะสปอนเซอร์นะตัวเนี้ย
อ๋อ อาทิตย์น้าแล้วนะล่าสุดอาทิตย์น้าแล้วนะใครทำลูกพี่เนี่ย
เตรียม เตรียมเตรียมมานะล้อหน้าตอนนี้ล้อหน้าไม่มีแล้วตอนเนี้ยเนี่ย ดุมหลังมีแล้วล้อหน้าไม่มีแล้ว
มี คือล้อหลังมีแล้ว แล้วล้อหน้า
อืม ล้อหน้าไม่มีใครสปอนเซอร์เลย จะได้อยู่สปอนเซอร์
ทันอยู่นะถ้าส่งมาแบบวันศุกร์นี้ก็ขึ้นทัน
พรุ่งนี้อ่ะ
ก็ขึ้นทัน
เออทัน
เอาเอากลับเอากลับเอาเอากลับ <laughs> มันมายืนก็พี่ให้มันมายืนถือถ้วยมันก็ถือแต่ถ้วยดิ
เย้ยเอาพวงมาลัยวะ พวงมาลัยวะ
โอ้ยอันนี้คล้องคอไปแล้ว
เจอกล้องเขินกล้อง
สุดท้ายได้ที่สาม
เอามึงจะคอคอไปดิ
โหยวันนี้ตอนตอนนี้กี่โมงประมาณตีสอง
ดึกแล้วนะ โอ้นาฬิกาไม่มีอันนี้ไกลอยู่ไหนวะโทรศัพท์มาดิ
ตีสองสี่สิบเอ็ด
เออ พอละเพิ่งเพิ่งมาถึงบ้าน
ก็คือเพิ่งกลับเพิ่งกลับมา
เพิ่งมาถึงบ้าน
ก็คือสายด่วนหาหาริวเลย
คนถ่ายเลยเฮียเออแค่นี้แหละพอละ
อ่ะ เอาไหนๆก็ให้เขาปิดให้ดีกว่า
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดไลค์ให้ช่องข้าวฟ่างกล่องซิ่งด้วยไอ้สัตว์กุ้งกิ้งมึงอย่าลืมนะ
เอ้ยต้องยิง
ไปดูพี่
อ่ะ
เจอกันครับ
เจอกัน